ฝันเห็นปลิง ฝันว่าปลิงเกาะ ฝันว่าปลิงกัด สวัสดีครับ ในคลิปนี้ตาโอจะมาทำนายฝันแม่นๆ พร้อมเลขเด็ดท้ายคลิปห้ามพลาดนะครับ เพื่อให้การทำนายฝันแม่นยำ ท่านควรตั้งใจให้มีสมาธิ ถึงสิ่งที่ท่านเห็นในความฝัน ว่าท่านฝันเห็นอะไร ท่านฝันว่าอย่างไร การทำนายฝันจะได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านฝันตอนดึกสงัด ความฝันของท่านจะเป็นจริง ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือสองเดือน แต่ถ้าเป็นตอนย่ำรุ่งหรือใกล้สว่าง ความฝันของท่านจะเป็นจริงภายในสามวัน หรือไม่เกินสิบห้าวันครับ เวลาที่เราฝันเกี่ยวกับปลิง ก็จะแยกออกเป็น เราฝันเห็นปลิง หรือเราฝันว่าปลิงเกาะหรือกัดเรา ก็ให้พิจารณาความฝัน ว่าเราฝันเห็นปลิง หรือฝันว่าปลิงเกาะหรือกัดเรา ถ้าฝันเห็นปลิงทะเล ทำนายว่า ถ้าท่านมีคดีความ หรือมีเรื่องขัดแย้ง จะมีคนให้ความยุติธรรมแก่ท่าน ถ้าฝันเห็นปลิงควาย ทายว่าท่านจะเสียเงินเสียทองมากมาย เพียงเพื่อกำไรหรือโชคลาภเพียงเล็กน้อย ถ้าท่านฝันว่าปลิงเกาะหรือฝันว่าปลิงกัดท่าน ท่านจะได้โชคลาภเป็นสัตว์สองเท้าสี่เท้า จะได้พบคู่ที่ถูกใจ หรือได้ลาภจากเพื่อนต่างเพศครับ เลขเด็ดเลขเสี่ยงโชคคือเลข สองแปด สามแปด ห้าศูนย์ ห้าแปด แปดสอง แปดสาม สองแปดสอง สองแปดสาม สามแปดสอง ห้าหกแปด แปดห้าห้า แปดห้าเจ็ด ตัวเลขทำนายฝันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละท่านนะครับ ขอให้ท่านโชคดีถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตาโอ ขอให้ท่านกดถูกใจ และกดติดตามให้กับตาโอด้วยนะครับ ขอบคุณครับ